ไปค่ะ ไปเดินเที่ยวกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะพบกับช่อง Myzapa by baiya นะคะ วันนี้ใบย่าจะพาไปเที่ยวข้างหน้าต่อนะคะ แต่ไม่รู้ว่า แถวไหนบ้างเดี๋ยว ก็ติดตามกันเลยนะคะใบย่าเองใบย่ายังไม่รู้ว่าชะตังข้างหน้าจะไปเจออะไรสิ่งสวยงามอะไรบ้าง เดี๋ยวถ้าไปเจอเดี๋ยวจะมาเก็บเกี่ยวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปค่ะ ไปเดินเที่ยวกันต่อนะคะ ดูความว่าอลังการของคุณใบย่าหมวดสอนชั้นค่ะ เสื้อ นี่คอเต่า เวอร์มากคุณใบย่านี่นะ ทำกังหันลมให้ทุกคนได้ดูนะคะ นี่ ใหญ่มาก ทุกคนวิวสวยมากค่ะ ดูรกขึ้นรถลง เดี๋ยวเก็บภาพให้ทุกคนได้ดูให้เต็มที่เต็มตาเลยนะคะ อันนี้มันเป็นซูม ที่นอนที่พักเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นเต็นท์การเต็นท์เป็นลานถ่ายรูปสวยมากเลยนะคะ มีดอกหญ้าออกดอกกำลังงามค่ะ อันนี้มันเป็นหลานนะหลานเขาบอกว่าหลานละ 3,000 นะคะ มีห้องน้ำอยู่ในตัว ถ้ามากับเป็นกลุ่มหรือว่ากลุ่มใหญ่ๆก็ เข้าพักได้ค่ะโอ้ดีมากเลยนะ วิวสวยมากเลยเขามี ทำกินหมูกระทะได้สบายเลยค่ะ บาร์บีคิวสบายมาก ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ วิวสวยมากชมวิวสวยมากเลยนะคะทุกคน แต่เมื่อเช้าไม่มีหมอกนะคะ เพราะว่าลมมาแรงมากเขาบอกว่าลมมาตี เลยไม่มี หมอกให้ดูนะคะ แต่ลมแรงจริงค่ะ ตอนนี้ลมก็ยังแรงนะคะ ดูดอกไม้ ส่วนมุมนู้นมุมคิงคองสวนดอกไม้ เราก็ยังไม่ได้ไปเที่ยวนะเรายังไม่ได้ไปถ่ายรูปนะคะตอนนี้เรามากินข้าวอยู่ กินข้าวกินกาแฟซบ น้ำก๋วยเตี๋ยวร้อนๆอยู่นะคะ เรายังไม่ได้ไปนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวไปเก็บให้ดูนะคะ ดูโรมันตี ดูดอกหญ้าปลิวนี่นะ ความเย็นนี่จัดเต็มค่ะอลังการมาก ขณะนี้รู้สึกว่ามันจะเย็นอยู่ถ้าไม่ได้ใส่ขนาดนี้มันจะขนาดไหนนะคะเย็นมาก ดู แต่baiyaก็จะเวอร์กว่าคนอื่นทุกคนเลยนะคะ เรื่องความเย็นความหนาวเนี่ย จะเวอร์กว่าคนอื่น เมื่อคืนปวดหัวพี่เขาชวนกินหมูกระทะไม่ไหว ถือที่พับปุ๊บ ขึ้นเตียงนอนเลยค่ะสลบ ยาวตื่นขึ้นมาอีกทีก็4 ทุ่ม 4 ทุ่มตื่นขึ้นมากินสตรอเบอรี่ แล้วเที่ยงคืนก็ดูเขาจุดพลุเราก็ซื้อพลุเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ได้ซื้อไฟแช็กก็เลยจุดไม่ได้ จะไปหาคนอื่นก็เขาก็อยู่ที่พักของเขาเนาะเราไปเรียกเขาก็รบกวนเขาก็เกรงใจก็เลยไม่ได้จุดเลยค่ะ เมื่อกี้กินข้าวต้มไปแล้วนะคะแต่ว่าอย่าซดน้ำร้อนๆ โดยสักเกาเหลา เมื่อกี้ว่าอยากกินน้ำมาม่าด้วยซ้ำแต่เขาไม่ได้ขายมาม่าค่ะ ทุกคนbaiyaยังมาเก็บสตรอเบอรี่อยู่นะคะเพราะว่าเมื่อวานbaiyaเก็บแต่ลูกฉ่ำๆอะค่ะกลับไปก็มันก็ช้ำแล้วนะคะไปให้คนที่บ้านไม่ทันเลยมาเก็บลูกที่มันออกไม่ฉ่ำหน่อยนะคะ ออกแบบออกส้มๆหน่อยนะคะจะได้ไปฝากแม่ย่าได้ทานนะคะทุกคน จะหาลูกใหญ่ๆที่แบบไม่ค่อยฉ่ำมากนะคะ เดี๋ยวฉ่ำมากเดี๋ยวเก็บนาน จะเก็บประมาณสักประมาณนี้นะคะเนี่ย แต่เมื่อวานเก็บแบบ ฉ่ำมากอันนี้ลูกนี้ก็ฉ่ำนะคะ ทุกคนค่ะให้ดูค่ะไม่มีแต่ลูกฉ่ำๆเลยอ่ะดูดิ ดูดิ เยอะมากดู นี่แต่ถ้าประมาณนี้เด็ดแล้วก็ล้างแล้วก็กินเลยนะถ้าเอาไปบ้านไม่ได้แน่นอนค่ะ นี่ หู
นี่มันเป็นอะไรเนี่ย
แดงมาก ฉ่ำมาก อันนี้ลูกใหญ่ค่ะ ไซส์จัมโบ้แบบเอเลยค่ะดูดิ ใหญ่มากอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้นะเนี่ย มีแต่ลูกฉ่ำๆเท่านั้นเลยค่ะดูดิ นี่ดู ยาวยาวไปถึงนู่นเลยค่ะทับแปลงเลยค่ะ
ถ้าจะเอาแบบนี้อีก
ประมาณสักขนาดนี้นะจะเอาไปฝากคนที่บ้านได้นะคะถ้าเก็บประมาณนี้มันก็โคไปไม่ถึงบ้านนะคะดูดิ นี่ฉ่ำมาก นี่ ใหญ่มาก ทุกคนค่ะให้ดู เนี่ยลูกฉ่ำมากลูกมีแต่ลูกฉ่ำๆเท่านั้นเลยค่ะดูนี่ นี่ลูกนี้แบบเอเลยดิ นี่ลูกนี้ ใหญ่ค่ะ ใหญ่มาก แล้วก็เยอะด้วยนะดูดิ มีแต่ลูกแบบ กินได้เลยอ่ะ เก็บแล้วก็ล้างแล้วก็กินได้เลย นี่ ใหญ่มาก ทุกคนค่ะ baiya มาเก็บสตรอเบอรี่ตอนแรกว่าจะเก็บแต่ลูกส้มๆเอาไปฝากคนที่บ้าน แต่เก็บไปเก็บมาอดใจไม่ไหวเจอลูกฉ่ำๆก็ เก็บมาอีกดู มีแต่ลูกใหญ่ๆค่ะทุกคน ลูกใหญ่มาก ว้าว มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ แต่ว่าให้มากที่สุดแต่ว่าจะเก็บแล้วก็จะไปเลยนะคะถ้าไม่มีที่เที่ยวก็จะไปเลยนะคะ นี่ตัวนี้แมมมอส เก็บวิวให้ทุกคนได้ดูนะคะ รถติดแล้วค่ะ รถขึ้นมาเยอะมาก นี่คือรีสอร์ทนะคะ กังหันลมค่ะ รถเข้าไปอีกเยอะมากนะคะไปแล้วนะคะเขาค้อ โซนนี้ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่วันหน้า เฮ้ยพี่ไก่รถ คนมาก็มาค่ะ ที่ช่วงขึ้นทีละคันนะคะเพราะว่าต้องเป็นขึ้นเขาขึ้นทีละคันเพราะว่าถ้าขึ้นเยอะ คันหน้าไปไม่ได้หนูต้องจบ เราบนเขามันอันตรายนะคะ รถเยอะมากค่ะทุกคน
มาเป็นแถว โอ้ยาวเหยียดเลย
โหยาวมากค่ะ โอ้โหยาวค่ะยาวไปยาวไปเห็นไหมฝั่งนี้เขารอไม่ไหวก็เลยลงไปถ่ายรูปก่อนเอาวิวค่ะ โอ้โหคนเยอะมากคนกลับมาขึ้นไปเยอะมากเลยนะคะ
นี่น่ามานอนข้างบน
แต่ไม่แน่ใจว่า ข้างบนแกจะมีที่จอดรถพอหรือเปล่านะเพราะว่าเมื่อกี้ก็ เยอะแล้วนะ โอ้ my god รถมากันเรื่อยๆค่ะมอเตอร์ไซค์ก็มา โอ้โหโอ้โหโอ้โห ทุกคนมาเก็บรูปดอกคอสมอสให้ทุกคนได้ดูค่ะ กำลังออกดอกสวยนะคะ สวยงามมากกำลังออกดอก ค่ะทุกคนเราจะพาไปไหว้พระนะคะมุ่งหน้าไปที่วัดผาซ่อนแก้วนะคะแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าจะมีที่จอดรถหรือเปล่านะเพราะว่ารถมากันเยอะมากๆเลยค่ะดูเขาจอดเต็มเลยเดี๋ยวให้ดูนะคะ ที่จอดรถเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็น1ชั้น อันนี้ชั้นที่2อันนี้ชั้นที่3ชั้นที่4ชั้นที่5ชั้นที่6ทั้งหมด6ชั้นชั้นละ2แถว คนเยอะมากๆนะคะทุกคน เต็มที่จอดรถเต็มค่ะเต็ม
อืม อืม
จ้า เอาไว้ในบาตรนะโยมนะ จ้านั่นในทองไว้ในบาตรเลยจ้าอนุโมทนาสาธุบุญจ้า เป็นสุขจ้า ญาติโยมท่านใดที่จะจดจารึกชื่อลงที่แผ่นทองนะโยมนะก็ขอเชิญชวนเจริญศรัทธาต้อนรับญาติโยมทุกท่านทุกคนจ้า นะ ร่วมบุญร่วมกุศลกันได้คนโยมได้อธิษฐาน คนโยมอธิษฐานเสร็จโยมจะห้อยตรงไหนก็ห้อยได้นะโยมนะ หยิบเลยนะโยมนะนั่งจดจารึกชื่อได้จ้า
100 บาท
นะ คนในครอบครัวชื่อคุณพ่อคุณแม่นะโยมนะ ร่วมด้วยช่วยกันได้นะโยมจ้า นะ จดทั้งครอบครัวได้เลยนะโยมนะ
จริงจังไปหรือเปล่า
โยมอธิษฐานไว้ในบาตรเลยนะโยมนะด้าน
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปไหว้พระตรงนี้ด้วยนะคะ พระ5องค์ค่ะ คนมากันเยอะนะคะทุกคนดู ให้ทุกคนได้ดูค่ะ มากันเยอะมาก ตีให้นะ นี่คือบริเวณด้านหลังของวัดผาซ่อนแก้วนะคะทุกคนมีร้านอาหารมีร้านขนมจีนด้วยค่ะ ลมแรงมากๆเลยนะคะทุกคน
มีนะครับให้กับตนเองนะจ๊ะนะครับสาธุโยมจ๋านะครับ นะเดี๋ยวอีกต่อไปอีกนิดนึงก็คงจะไม่กี่ปี คงจะอัพขึ้นแน่นอนนะจ๊ะนะครับ เพราะว่า เป็นรุ่นแรกในการสร้างพระประธานรุ่นเดียว
ทุกคนรถขึ้นก็ยังมีเยอะมากเลยนะคะ รถติด ติดทั้งขึ้นนี่แหละทางลงไม่มีปัญหาค่ะ ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ดีนะคะที่เมื่อ 5-6 ปีที่แล้วเรามา ที่จอดรถมันไม่ได้กว้างขนาดนี้ไงที่ตอนนี้เขาทำที่จอดรถกว้างมากเลยค่ะก็เดี๋ยวพาไปดูผักออร์แกนิกนะคะ เขาปลูกกันเยอะมากๆเลยค่ะ และนี่ไงผักออร์แกนิก มีสีเขียวสีม่วง เสาสีที่เขาปลูกกันนะคะ โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ ฝั่งนี้ก็มีนะคะ นี่ยาวไปถึงโน่นเลยค่ะ เอ๊ะอันนี้มันเป็นต้น อะไรนะ ไม่แน่ใจว่าต้นผักเหม็นหรือเปล่า ดูฝั่งนี้ เขาปลูกกันเยอะมากๆเลยนะคะราคาไม่แพงนะคะแต่ไม่นี่เขาให้น้ำมันก็ไหลเราออกมาจากตรงนี้นะคะ นี่ สวยมากสดๆเลยค่ะ สวยดีจริงงามมากๆเลยค่ะ เฮ้ยจริงๆด้วยค่ะทุกคนอันนี้มันเป็นผักที่กินกับเนื้อย่างเกาหลี นี่จริงๆนะคะสวยมาก น่ากินมากๆเลยดูต้นนี้นะเขียวมากเลยค่ะ นี่ต้นนี้ นี่ต้นนี้นะคะเขียวดีมาก สวยมากเลยค่ะ กว้างมากเลยนะคะเดี๋ยวให้ดู360องศานะคะกว้างมาก เขาปลูกไปแล้วหลายรุ่นนะคะ ตัวนี้ก็กินได้หมดแล้วนะคะ ฝั่งนู้นก็กินได้หมด ฝั่งนี้ก็กินได้หมด ฝั่งนู้นก็น่าจะกินได้ แต่ฝั่งนี้เริ่มปลูกนะคะ โอเคครบ360องศาแล้วนะคะ นี่สวยงามมาก ต้นใหญ่ด้วยนะ นี่ กอเบลเลอร์เลยค่ะกอใหญ่ เขียวมากเขียวแบบน่ากินมากๆเลยนะคะ กลับบ้านแล้วนะคะทุกคนทริปเขาค้อลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ